แกไม่รอดแล้ว มันมันอาการเป็นยังไง
แง่
อันนี้คือรถที่ท่านแบบภูมิใจนำเสนอมากเลยนะ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้
มันน่าจะเหนื่อย มันอยากจะพักผ่อน
ว้าวนี่เหรอ
ใช่ กำลังอัดหายเลยไม่มีน่าจะ
โอ้โห ตายแล
เรียบร้อ้ย
ว ต้องเข้าไปทำที่ไหน ที่เดิม
ก็ต้องที่เดิม
เออ ทำไมกลายเป็นรถออกหมายคืออะไร
ตกปลาไง
อ๋อ
ปลาไหมเนี่ยได้ปลาช่อนอยู่นี่
ปลาจริง
ปลากระป๋อง
ครับ ปลากระป๋องเหรอแล้วลูกสูบจะขยายไปเท่าไหร่เก้าสิบห้าดีไหม ไหนๆก็พังละ
เอาสักร้อยอัพดีไหม
ร้อยมิลเลยเหรอ
เอาเอาเอาเท่าเดิมแหละ เอาเท่าเดิม
เท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิม บาง
น่าจะ
ขาลงมามาเจอกันพอดีเลยชีวิต ก็ไม่เป็นไรนะฮะ สักวันเดี๋ยวเขาก็ต้องแบบ จะพังอีกไหมคิดว่า
ขอเวลาสามวัน
สามวัน
เสร็จ
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะโอเคหวังว่าช่างกอจะได้เห็นคลิปนี้ สามวันเสร็จแกไม่รอดแล้วรถออกหมายบ้านบู
แก ไม่รอดแน่
จริงไม่รอดแน่จริงๆนั่นแหละ เอ้าไม่ได้ขี่ไม่ใช่เหรอแบกมานี่หรือว่าไง
ขับขับมาขับมาจากนั้นมานี่
อ๋อขับมาอยู
เอ่ อ ขับตรงนี้มานี่
แน่ ก็ตามมานะครับรู้เรื่อง